รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้ พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันทุกเช้าวันเสาร์เวลาตีห้าถึงตีห้าครึ่ง ในรายการคิดดีแลนด์ทางททบห้าเช้าวันนี้ดิฉันอยู่ภายในหอพระโรงพยาบาลราชพิพัฒน์แขวงบางไผ่เขตบางแคกรุงเทพมหานครค่ะ เมื่อวันที่ เก้า เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ได้จัดงานสถาปนาครบรอบ ยี่สิบสาม ปีแห่งการก่อตั้งโรงพยาบาลค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศและติดตามข่าวสารกันค่ะ
โรงพยาบาลราชพิพัฒน์แขวงบางไผ่เขตบางแคกรุงเทพมหานคร จัดงานครบรอบ ยี่สิบสาม ปี แห่งการสถาปนาโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ขึ้น โดยพิธีเริ่มตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีคณะผู้บริหารและแขกผู้มีเกียรติพร้อมกัน ณ บริเวณมณฑลหน้าหอพระโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ โดยมีท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพประสิทธิมนต์ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวรวิหาร ที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และนายขจิตชัชวานิช ปลัดกรุงเทพมหานคร เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ดอกเตอร์แพทย์หญิงวันธนีวัฒนะ รองปลัดกรุงเทพมหานคร แพทย์หญิงเลิศลักษณ์ลีลาเรืองแสง รองผู้อำนวยการสำนักการแพทย์ คณะผู้บริหารสำนักการแพทย์ นายแพทย์อรรถพลเกิดอรุณสุขศรี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ นายแพทย์ภูริพัฒน์แสงทองพานิชกุล รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ ดอกเตอร์ทิวามั่งน้อย รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ คุณแม่ประดับโกมุตเจ้าของตลาดบางขุนศรี และประชาชนทั่วไป ที่ให้การสนับสนุนอุปถัมภ์โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ ร่วมจุดธูปเทียน ทำพิธีบวงสรวงบูชาฤกษ์ และเทพเทวาอารักษ์ อัญเชิญพระพุทธรูปประจำพระชนมวาร พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และพระพุทธรูปประจำพระชนมวาร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ประดิษฐานในหอพระให้ประชาชนกราบสักการะ ต่อมาเวลา เก้านาฬิกา ณ ห้องประชุมพระเทพประสิทธิมนต์ เจ็ดสิบเอ็ด ชั้น เก้า อาคารภูมิพิพัฒน์ โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ นายขจิตชัชวานิช ปลัดกรุงเทพมหานครพร้อมคณะและแขกผู้มีเกียรติ เดินทางมาเป็นประธานงานครบรอบ ยี่สิบสาม ปีแห่งการสถาปนาโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ และให้เกียรติลงนามในสมุดแสดงความยินดีกับโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ เนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบสาม ปีแห่งการสถาปนาโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ พร้อมร่วมถ่ายภาพกับคณะผู้บริหารจากโรงพยาบาลในสังกัดสำนักการแพทย์และแขกผู้มีเกียรติ เป็นที่ระลึก ชมวิดีทัศน์ ยี่สิบสาม ปีเชื่อมั่นศรัทธาพัฒนาเพื่อประชาชน และชมการแสดงสุดอลังการชุด ราชพิพัฒน์ศรัทธาเทวานิรมิต จากเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ แสดงโชว์เพื่อมอบเป็นของขวัญแด่แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน ลำดับต่อมาแพทย์หญิงเลิศรักษ์ ลีลาเรืองแสง รองผู้อำนวยการสำนักการแพทย์ กล่าวรายงานประวัติลำดับความเป็นมาโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ ซึ่งเป็นส่วนราชการในสังกัดสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร ที่เปิดให้บริการประชาชนทั่วไป เป็นระยะเวลานานจนถึงปัจจุบันครบ ยี่สิบสาม ปี โดยโรงพยาบาลมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการรักษาพยาบาล จากนั้นดอกเตอร์แพทย์หญิงวันธนีวัฒนะ รองปลัดกรุงเทพมหานคร ประธานในพิธีได้กล่าวเปิดงาน และกล่าวให้กำลังใจพร้อมอวยพรว่า การบริหารจัดการสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ยังคงเป็นภารกิจหลัก และเนื่องในโอกาสวันครบรอบ ยี่สิบสาม ปี แห่งการสถาปนาโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ ขอขอบคุณบุคลากรและผู้ที่เกี่ยวข้องที่ได้ร่วมแรงร่วมใจ ปฏิบัติงานอย่างวิริยะอุตสาหะในการให้บริการประชาชน ด้วยอานิสงส์ของความดีนี้ ขออวยพรให้ท่านและครอบครัวมีความสุข เจริญทั้งในหน้าที่การงานและครอบครัวตลอดไป หลังจากนั้น ดอกเตอร์แพทย์หญิงวันธนีวัฒนะ รองปลัดกรุงเทพมหานคร ได้มอบของที่ระลึกแก่ผู้มีอุปการะคุณ มอบโล่และใบประกาศเกียรติคุณแก่ข้าราชการและบุคลากรดีเด่นของโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ โดยนายแพทย์อรรถพลเกิดอรุณสุขศรี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ ได้มอบของที่ระลึกให้กับประธานในพิธี ร่วมถ่ายภาพกับผู้มีอุปการะคุณ คณะผู้บริหารข้าราชการและบุคลากรดีเด่นของโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ที่ได้รับมอบโล่และใบประกาศเกียรติคุณในวันนี้ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพประสิทธิมนต์ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ เจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวรวิหาร ที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร ประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมคณะสงฆ์จำนวน เก้า รูป เดินทางมาถึงห้องประชุมพระเทพประสิทธิมนต์ เจ็ดสิบเอ็ด ชั้น เก้า อาคารภูมิพิพัฒน์ เข้าประจำอาสนะ โดยมีแพทย์หญิงเลิศรักษ์ รีราวเรืองแสง รองผู้อำนวยการสำนักการแพทย์ เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นศาสนพิธีกรกล่าวอาราธนาศีล ศาสนพิธีกรอาราธนาพระปริตร พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ และทำพิธีทอดพระป่าสามัคคี สมทบทุน มูลนิธิโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ เพื่อจัดซื้อที่ดินและสร้างศูนย์การแพทย์เฉพาะทางผู้สูงอายุและระบบประสาท โดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพประสิทธิมนต์ เมตตาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และท่านเกษมเกษมปัญญา ผู้พิพากษาอาวุโสประจำสำนักงานอธิบดีผู้พิพากษาภาคหนึ่ง เป็นผู้กล่าวคำถวายผ้าป่าสามัคคี หลังเสร็จพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี ประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน ร่วมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ พระสงฆ์อนุโมทนาบุญ ประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติกรวดน้ำรับพร และถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์เป็นอันเสร็จพิธี พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพประสิทธิมนต์เทศนาธรรมให้ศีลแก่ประธานในพิธีและผู้เข้าร่วมงาน
วันนี้ ตรงกับวันที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นับย้อนไปเมื่อวันที่ เก้า เมษายน
สำหรับวันนี้ก็เป็นวันครบรอบวันสถาปนาโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ ยี่สิบสาม ปีนะครับ พวกเราโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ ทั้ง บุคลากรและเจ้าหน้าที่ทุกคนก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ในการที่จะให้บริการกับประชาชนนะครับ อย่าง อย่างไรก็ตามวันนี้เราได้จัดกิจกรรมต่างๆมากมาย อาทิเช่น เรื่องของพิธีอัญเชิญพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของรัชกาลที่ เก้า เข้าสู่หอพระพุทธของโรงพยาบาลราชพิพัฒน์นะครับ แล้วก็มีการจัดพิธีทอดพระป่าเพื่อสมทบทุนสมทบทุนจัดซื้อที่ดินในการที่จะขยายบริการเพื่อก่อสร้างอาคารศูนย์แพทยศาสตร์เฉพาะทางและระบบประสาทนะครับ ก็ต้อง กราบขอบพระคุณผู้มีจิตศรัทธา ที่ให้การสนับสนุนโรงพยาบาลมา ตลอดระยะเวลา ยี่สิบสาม ปี นอกจากนี้ยังต้องกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณพระเทพประสิทธิมนต์ที่ช่วยให้การดูแลโรงพยาบาลราชพิพัฒน์มาตลอดระยะเวลา ยี่สิบสาม ปีนะครับ ที่ทำให้พวกเราบุคลากรรวมถึง เจ้าหน้าที่ทุกๆคนสามารถ สร้างผลงานที่ให้การดูแลประชาชนได้อย่างเต็มที่นะครับ ก็ในโอกาสนี้เนี่ยเราจะก่อสร้างอาคารตรงนี้ในที่ดิน สาม ไร่ โดยงบประมาณเนี่ยจะใช้ประมาณ สี่สิบ ล้าน ก็ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาบริจาคสมทบทุนได้ที่มูลนิธิโรงพยาบาลราชพิพัฒน์นะครับ
คุณผู้ชมท่านใดมีความประสงค์ที่จะร่วมสนับสนุนซื้อวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์หรือในด้านอื่นๆ สามารถติดต่อมาได้ที่มูลนิธิโรงพยาบาลราชพิพัฒน์แห่งนี้นะคะ ช่วงต่อไปเรามีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจนะคะ คุณผู้ชมโปรดติดตามค่ะ